สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการเล่นเกมตามใจฉันกับเกม Dragon Quest สาม รีเมคตัวแรกบนเครื่อง Super Famicom กันนะครับผมคลิปนี้นะครับเราก็จะมาลุยกันต่อจากคลิปที่แล้วเลยจ้าซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาลุย dungeon dungeon หนึ่งกันนะครับซึ่งอยู่แถวๆนี้แหละครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปตรงนั้นนะครับขออนุญาตปั๊มเงินสักครู่นะครับผม เนี่ยอย่างที่บอกครับ ในคลิปที่แล้วมั้งตีถ้ากำจัดตีตัวนี้ได้เงินเยอะพอสมควรเลยครับเนี่ย โอ้โห เจอของยากเลยแฮะอันนี้ เย้ยโอ้โหเนี่ยฮะ อย่างที่บอกในตอนที่แล้วครับถ้าสมโยโยหรือโจมตีท่าอย่างนี้ครับมีสิทธิ์โดนติด critical ได้เลยครับ นะมันเรียก เดี๋ยวเรียกโฮยมิสไลด์มาละ อันนี้โจมตีปกติครับ โอ้ได้เงินเยอะเอาเรื่องอยู่เนาะ คือตอนนี้จะสะสมให้ได้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับเพื่อที่จะไปซื้อกล่องให้นักรบครับผม อ้าวเจอเงาประหลาดอีกแล้วเจอเงาน่าสงสัยอีกแล้วครับ สงสัยถ้ามาตอนแรกๆเนี่ยบางทีทำอะไรไม่ค่อยได้มั้งครับผม โอเค อ่ะเดี๋ยวไปเติมพลังก่อนนะครับ รีบกลับเลยครับผมตอนนี้ เนี่ยลองใช้มานุสาดูครับโอ้อ้าวมันเร่ง เอ้าขนาดใช้มานุสามันยังโดนน่ะคิดดูโอ้โห <laughs> ไม่มีให้ใช้แล้วครับโอ้ยมี อีกนิดเดียวครับแต่ว่าเดี๋ยวไปสัตเดี๋ยวขออนุญาตกลับไป เติมพลังก่อนนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปสะสมต่อครับ คือตอนคือต้องบอกตรงๆเลยว่า dungeon ที่เราจะลุยวันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็น dungeon ที่โคตรล่ายากเลยครับผม โคตรล่ายากที่สุดในแถบนี้แล้วแหละในความคิดผมนะ เนี่ยโดนเมล่าอีกแล้ว อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว สะสมต่ออีกหน่อยครับ ขอบคุณมากที่เป็นชุดนี้ฮะอืม ขนาดใช้มานุสายังโดนนะคิดดู อย่างที่บอกแล้วว่าบางครั้งเนี่ยถ้าใช้มานุสาไม่ใช่ว่าจะไม่โดนจะไม่โดนตลอดเสมอไปนะครับบางทีโดนบ้างไม่โดนบ้างครับผม อืม นี่ตอนนี้นักรบเร็วอัพแล้วครับ โอเคเดี๋ยวไปซื้อละ นี่เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้ครับซื้อให้นักรบจ้า อ่าเสร็จแล้วทีนี้ก็ขายครับผมเปิบ นี่ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขอไปซื้อเซซุยหน่อยนะครับ ซึ่งไอเทมเซซุยเนี่ยคือเป็นไอเทมที่แบบว่า จะทำให้คุณผู้ชมเจอศัตรูที่แบบว่าไม่แกร่งมากได้ด้วยนะครับผมอ่าในแต่ละ dungeon นะครับ อ่าประมาณนี้ครับเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวขอ warp ขอ warp ไป โรมาเลีย save ก่อนละครับกันพลาด โอเค save เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยจ้า ไม่เอาแล้ว เมื่อกี้เขาถามว่า เฮ้ยจะลองเป็นพระราชาดูไหมไม่เอาครับเสียเวลา เนี่ยเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวผมใช้รูลักข้ามไปดีกว่าเนาะ จะได้เร็วครับ นี่ไปจ้า เนี่ยดันเจี้ยนที่เราเลยก็คือที่เป็นถ้ำอยู่ข้างล่างนั่นแหละครับ อ๋อเฮ้ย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 จะเดี้ยงละไม่เป็นไร อ่ะเติมเรียบร้อยครับอ่ะเข้าไปจ้า ในหมู่บ้านนี้นะครับก็คือหมู่บ้านของเอลฟ์นั่นเองนะครับผมทีนี้ถ้าลองคุยกับชาวเอลฟ์คนอื่นนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ อ่าชาวเอลฟ์ผู้หญิงคนนี้บอกอ่ะไม่ได้ห้ามคุยกับมนุษย์ไม่งั้นโดนหมาม้าว่าแน่นอน แล้วก็นี่เป็นร้านขายของครับเอาเข้าจริงๆนะร้านขายของเนี่ยมีขายของนะครับแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสจะมาอธิบายนะครับผมก็บอกอี เออโดนโดนมนุษย์ลักพาตัวไปอ่าเดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ เนี่ยเขาก็ถามว่าพวกเจ้ามนุษย์อย่างพวกเจ้ามีธุระอะไรกับข้าเหรออะอะไรนะหมู่บ้านโนนิวเหรออ๋อมีเรื่องอย่างนี้สินะจริงๆแล้วอ่ะเมื่อสมัยก่อนนู่นเลยอ่ะ ลูกสาวของข้าชื่อแอน ได้รักกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์นะฮะผู้ชายที่เป็นมนุษย์นั่นแหละครับผมแล้วก็ น่าจะเป็นน่าจะหมายถึงว่าแอนเนี่ยได้เอาสมบัติของเอลชื่อรูบี้แห่งความฝันไปให้ผู้ชายแล้วไม่ได้กลับมาอีกเลย เนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจว่าแล้วทีเนี้ยราชินีเลยตัดสินใจว่าแอนเนี่ยถูกมนุษย์หลอกเรียบร้อยแล้ว บางทีอ่ะ รูบี้แห่งความฝันเนี่ยคงจะโดนผู้ชายเอาไป แล้วก็ไม่ได้เอากลับมาที่หมู่บ้านนี้อีกเลยก็เป็นได้อ่า ข้าเกลียดมนุษย์เหลือเกินจงออกไปซะแปลง่ายๆก็คือว่าเขารังเกียจมนุษย์เพราะว่า ประมาณว่ามนุษย์แต่ไปหลอกใช้แอนอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่า ถูกแทงหลังทะลุคือแอนเนี่ยถูกแทงหลังทะลุถึงหัวใจแล้วก็ คือเขาคิดคือราชินีเขาคิดว่า ผู้ชายไปแทงหลังทะลุถึงหัวใจคนชื่อแอนไงครับแล้วก็เอาสมบัติของเอลหายแวบไปเลยครับผมอืม เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมสังเกตลุงที่ใส่เสื้อน้ำเงินมานะครับลุงคนนั้นก็คือพ่อของลูกชายนั่นแหละครับผมคือเรื่องของเรื่องคือเขาอยากจะมาขอโทษเรื่องของลูกชายแต่ว่าเขากลับไม่ฟังอะไรเลยนะครับผมอ่าถ้าไปคุยกับเขานะครับ อ่ะเดี๋ยวขอใช้เซซุยก่อนนะครับ อ้าวเฮ้ยอะไรวะขนาดใช้เซซุยมันยังมาทั้งนั้นไหนมาดันโกะครับ ศัตรูตัวซ้ายเนี่ยคือมาดันมาตันโกะนะครับบอกเลยว่าเป็นศัตรูที่ผมไม่อยากจะสู้ในฉากนี้เลยเพราะว่า มันคือตัวปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับมันทำให้เราหลับกันและหลับทำให้ทุกคนหลับและตายหมู่กันได้อะคิดดูแล้วกัน โอ้คุณผู้ชมครับนี่ขนาดผมใช้ อ่าเซซุยนะยังมาโดนเนี่ยเออ เอ้า ชิบเป่งแล้วคุณผู้ชมหนีไม่ได้ทั้งนั้นโอ้ยเนี่ยเดี้ยงเลยเนี่ย โอ้ไม่น่าเชื่อมากอะขนาดใช้เซซุยหนีไม่ได้อะ ไม่ใช่สิไม่นึกว่าจะมาเจอศัตรูในสภาพเนี้ย โอ้กลายเป็นว่าคราวนี้หลับหมู่เลยอะ อ้าวเดี้ยงเฉยเลยครับ โอ้ย ตายละ หนีมาได้ก็จริงแต่ดันมาเดี้ยงอย่างนี้แหละครับผมเซ็งเลยครับ เอาใหม่ครับหลังจากที่ผมรีเซ็ตเกมมาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยตรงนี้ถ้าเข้าไปปุ๊บนะฮะอย่างที่บอกเราจะได้เงินครับผม เดี๋ยวเราลงไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าไปด้านซ้ายที่คือเราคุยกับบัตรหลวงก็เป็นข้อมูล มันก็ไม่ใช่เป็นข้อมูลสำคัญมากนะครับผม เนี่ยตอนนี้ใช้เซซุยละ อย่างที่บอกครับว่า ถ้าใช้เซซุยนะครับบางทีเราก็จะเจอศัตรูที่มีเลเวลพอๆหรือต่ำกว่าตัวละครที่เราใช้อยู่ก็ได้ครับผมนี่ฮะคุณผู้ชมครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าคุณผู้ชมไปด้านซ้ายนี่นะครับมันจะมีทางไปต่อซึ่งถ้าเดินไปเรื่อยๆจะเจอบันไดสองบันไดถ้าคุณผู้ชมไปบันไดซ้ายนะครับมันจะเป็นทางไปต่อจริงๆนะครับแต่ว่า จริงๆ เอ่อจะบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าทางซ้ายตรงนี้นะครับที่เราจะเดินไปเนี่ยมันจะมีสองบันไดฮะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ ทางซ้ายเนี่ยคือไปต่อทางขวาคือมันจะเป็นทางเชื่อมไปต่ออีกบันไดหนึ่งทางเชื่อมไปต่ออีกบันไดหนึ่งก็คือบันไดนี่แหละครับ เนี่ยเดี๋ยวจะลงให้คุณผู้ชมดูครับเดี๋ยวต้องหนีนี่ก่อนนะครับ เนี่ยดันเจียนเนี่ยเป็นบอกตรงๆเลยว่าผมหงุดหงิดกับ monster ตัวนี้ที่สุดแล้ว เนี่ยโชคดีที่หนีทันพอดีครับ เนี่ยเดี๋ยวมันจะเชื่อมแล้วก็เก็บเหรียญ นี่เก็บเหรียญเรียบร้อยครับ เปิบ แล้วก็ไปต่อครับ อ่าอันนี้เขายังช่วยหน่อยครับเขายังช่วยหน่อยเออ เมื่อกี้เก็บหรือยังวะ อ๋อเก็บแล้วเก็บแล้วโอเคเกือบเบลอละ นี่ฮะเสร็จแล้วทีนี้ไปต่อเลยครับนี่นี่คือทางไปต่อจริงๆครับอย่างที่บอกไป ทีนี้ครับในชั้นนี้เราจะเจอจุดจุดเติมพลังด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปเติมพลังกันก่อนนะฮะ โอเค โอเคเติมเรียบร้อยครับเราก็ไปเรื่อยๆครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปทางซ้ายนะครับ เนี่ยทางซ้ายขึ้นไปข้างบน ซึ่งถ้าไปทางซ้ายนี้นะครับมันคือทางไปต่อจริงแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมขึ้นไปข้างบนนะครับ ทั้งสองทั้งสองทางเนี่ยครับทั้งซ้ายขวาเนี่ยมันจะมีไอเทมให้เราเก็บครับนี่ อันนี้จะเป็น หอก หอกเหล็กไหลครับ ไอ้หอกเหล็กกล้าหรือหอกเหล็กกล้าหรือเหล็กไหลนี่แหละครับผมอืม โอเค เก็บ ใส่กับตัวใส่กับตัวเอกครับโอ้โหแต่ว่าได้พลังโจมตีอย่างน้อยเฉียวได้มาหนึ่งเองนะครับอืม โชคดีที่โจมตีปกติครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปชั้นต่อไปกันนะครับผม ตอนนี้เราลงมาแล้วครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะมีไอเทมให้เราเก็บครับ อีกนิดเดียวครับ ใกล้ละใกล้ละ ก็คือเดี๋ยวจะใช้เท่าที่จะใช้ได้แหละครับตอนนี้ นี่ฮะ ได้เครื่องประดับนี้มาครับผม เป็นเครื่องประดับที่เพิ่มพลังป้องกันครับ เดี๋ยวใส่ให้จอมไว้ดีกว่า อ่า เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมลงบันไดนี้นะครับ มันจะเป็นทางตัน แล้วเป้าหมายคืออยู่ด้านซ้ายนี้ครับ อย่างที่บอกครับ อ่า จะบอกว่าดันเจี้ยนนี้ไม่มีบอสนะครับ จะเน้นเจอแต่ศัตรู แต่ศัตรูนี่โคตรรักแกร่งจริงๆครับผม อืม แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีหีบอยู่ครับ เนี่ยถ้าไปทางนี้ฮะ ไปทางนี้ก่อนมันจะมีหีบ โอเค แล้วก็ตรงนี้ครับ มีหีบเหมือนกันโอ้ไม่หลับเลยสักตัว อื้อหือ นี่บัตรหลวงเวลอัพแล้วครับ นี่ได้บากิมาแล้วครับ คาถาสายลมอะครับ บากิ นี่ ได้เครื่องป้องกันของจอมเวทมาบ้าแล้วครับ นี่ใส่หน่อยเปิบ เรียบร้อยครับ แล้วก็ที่ต่อไปครับอยู่ข้างล่างนี้ มีหีบเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็เป็นตั๋วครับ ตั๋วเล่นเกม เล่นทอยลูกเต๋าอะครับเกมทอยลูกเต๋าอืม โอเคครับไป นี่ฮะนี่คือเป้าหมายครับ นี่ฮะเราได้มาแล้วครับรูบี้แห่งความฝันครับ แล้วก็มีข้อความด้วยครับ อ๋อเป็นข้อความของท่านแอนนะครับ เขาก็ได้ขอโทษเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ เนี่ยก็บอกว่าพวกเราอ่ะได้รักในสิ่งที่ไม่ควรจะมีในโลกที่ไม่ควรจะเป็นในโลกนี้ระหว่างเอลฟ์กับมนุษย์ อย่างน้อย พวกเราก็ได้ไปสวรรค์ด้วยกันแล้วแอนอ๋อ นี่ฮะ เสร็จแล้วทีนี้ออกครับแล้วก็ อันนี้เอาจริงๆจากนี้คุณผู้ชมจะทำหรือไม่ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หมู่บ้านเอลฟ์อีกทีครับผมเพื่อที่จะไปคุยครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันคืออะไรเนาะเรื่องราวที่แท้จริงว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ระหว่างความรักระหว่างแอนกับผู้ชายนะครับตอนนี้ความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้ว นี่ไงเขาเห็นแล้วครับว่าอะในมือนั่นใช่รูบี้แห่งความฝันใช่ไหม ก็ เอาประมาณนี้แหละครับจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับเรื่องนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปปลุกแล้วครับ เนี่ยยังได้ยินเสียงเลยครับทีนี้คุณผู้ชมก็ใช้ไอเทมนี้ครับ นี่ ก็คือ อ๋อ ใช่เปล่าวะไม่แน่ใจนะ อ๋อ แปลว่าคุณผู้ชมต้องเก็บรูบี้แห่งความฝันแล้วมาคุยกับราชินีก่อนถึงจะได้ไอเทมที่เอาไว้ใช้ปลุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับผม นี่ฮะตื่นเรียบเนี่ยทุกคนตื่นกันแล้วครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในโรงเตี๊ยมเติมพลังได้ตามปกติเลยครับผมนี่ฮะเติมเรียบร้อย โอเค แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมมาคุยกับคนนี้ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะนี่มันก็จะมีอาวุธขายด้วยแล้วก็รวมทั้งนี่ฮะเป็นชุดป้องกันของจอมเวทด้วยครับผมอ่าเนี่ยฮะแล้วก็รวมทั้งบาทหลวงด้วยอ่าเดี๋ยวก็ต้องขอเวลาสะสมเงินแล้วก็ไปซื้อของกันนะครับเพื่อเตรียมตัวลุยต่อในตอนหน้านะครับผมวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Dragon Quest 3 รีเมคบน Super Famicom นะครับผิดพลาดประการใดๆไปขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าจ้าสวัสดีครับ